มันก็โตได้
เช้าเรามาขี่ดู ข้าวดูสวนกันนะคะ นี
2 วันถ้าไม่นี่เขาจะปล่อย
่ แปลงนี้35 วันแล้วค่ะ พี่ถังก็มานะคะเนี่ย พี่ถังก็มา เอาไปขี่เล่นนะคะ นี่กำลังจะไปบ้านตากัน เออหมา บ้านตามารับเลยเนอะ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 ดิกหางใส่เลยเนอะเนอะเนอะ
สองตัวนี้ไม่เห่าอ่ะ
เนอะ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 ไอโดไหม ไอตัวใหม่ตัวใหม่วิ่งดุกดุกเลยเออ วิ่งดุกดุกดุกยายมาเก็บ
มันจะลงไปไหนน่ะ
จะโดดเล่นบ้างก็ไม่รู้
ไปไหนอ่ะ
เด้อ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 ยาย ไปเอาเข้าด้วยกันป่ะ
วันนี้
ไปป่ะ ไปไป เดี๋ยวถ้าไปจะได้แวะมารับ
เออไป
โอ้ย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 
ไอ้เด้อไอ้เด้อ
ไอ้เด้อ เด้อเด้อ
ถัง ถัง
ไอ้ดังไอ้ดังไอ้ดังเอามา
เพื่อนมึงก็
อันโดนเปียะเลย
เออไปจะข้าวหรือเปล่า
ยังอ่ะยายเดี๋ยวขี่เล่นก่อนให้ยายทำอะไรเสร็จแล้วไม่ต้องรีบหรอก
กินคงกินข้าวอะไรเสร็จ
เออยายกินยาก่อนอาหารจะครึ่งชั่วโมง
กินข้าวกินปลาอะไรเรียบร้อย จ้ะ ได้โอ้ไม่ต้องรีบหรอก
อ๋อไม่ต้องรีบขนาดนั้น
เดี๋ยวหนูมาก็มารอได้
เออ
เดี๋ยวทำอะไรเสร็จขี่เล่นดูทุ่งดูนาก่อน
ไปดูที่น้ำเยอะ
ว้ายว้ายว้ายมีคู่เล่นมีคู่เล่น
ถัง แล้ว
เขาจะเล่นด้วยถังเงินอยากเล่นด้วยโด
ใส่หน่อยเนี่ย
โดอยากเล่นด้วยถังเงินถังเงินโอ้ถังเงินมีเพื่อนละ
ดมกันก่อนดมกันก่อน
แต่ถังเงินมันเล่นนะถังเงินมันไม่นั้นอะ อันนี้
จะร้อยเหรออีกไหมเหรอ ไหมเหรอ
มันเทศ มันเทศยาย
ทำยอกไว้ไปถังไป ถัง
ปล่อยมันแห้งบ้าง
นี่แปลงนี้35 วันแล้ว
ใส่ปุ๋ยไปมันไม่จะไม่
ไอ้ไมโลกินหญ้า
เดี๋ยวมันจะไม่ค่อยแตกกออะไร แห้งบ้าง